เมื่อวานนี้เนี่ยพี่หน่องอรุโนชาพร้อมด้วยทีมนักแสดงพี่เจนสุดาปานโตนะคะชาชาอาริตาป๊อป
พิชพัฒน์
พิชพัฒน์นะคะก็ได้เดินทางไปเยี่ยมอดีตนักแสดงชื่อดังคุณอโนเชาว์ยอดบุตร
อืม
ซึ่งเขาเป็นเจ้าชายนิทรามาประมาณ
เจ้าชายนิทราค่ะ
30 ปีได้แล้วแล้วคุณเอื้อมพรเนี่ยพี่สาวเนี่ยก็ได้ดูแลเป็นอย่างดีนะคะแล้วก็คุณแม่เนี่ยได้เสียชีวิตไปเมื่อเดือนเมษาที่ผ่านมาก็บอกว่าคุณอโนเชาเนี่ย
ใช่
อาการทรงตัวดีมีสีหน้าที่สดใสแล้วก็พี่น้องทุกคนก็ดูแลเป็นอย่างดีเหมือนตอนที่คุณแม่ยังอยู่ยังมีชีวิตอยู่นะคะในขณะที่พี่หน่องเนี่ยก็บอกว่าตั้งใจจะพาทีมงานและนักแสดงมาเยี่ยมคุณอโนเชาและมอบเงินรักษาพยาบาลไว้ช่วยเหลือ ซึ่งตอนแรกเนี่ยพี่ธัญญาก็อยากมาด้วยเหมือนกันแต่ว่ามีติดละครก็เลยต้องไปถ่ายละครติดภารกิจนิดหน่อยค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ครับอ่ะ ฟังหน่อยฮะ
เป็นกำลังใจให้คุณอโนเชานะคะ แล้วก็ได้มาร่วมทำบุญกันด้วยนะคะ คุณอโนเชาวันนี้ก็ดูสดใส
ที่สำคัญก็คือจะเป็นอยากจะเป็นกำลังใจให้กับคุณเล็กซึ่งดูแลแทนคุณแม่นะคะคิดว่า สิ่งที่ยิ่งใหญ่ก็คือกำลังใจที่จะดูแลต่อไปเรื่อยๆนะคะตรงนี้แล้วก็ทุกท่านถ้าเกิดในครอบครัวใดนะคะ เกิดกับคนในครอบครัวต้องบอกว่าขอเป็นกำลังใจให้มากๆนะคะก็สู้ๆค่ะ